สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องดาวอาทิตย์ย้าย ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายตั้งแต่ วันที่ 13 กุมภาจาก ราศี มังกรไปที่ราศีกุม และอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ได้ตำแหน่งประในทางโหราศาสตร์สำหรับคลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุดินทั้งหมดก็จะประกอบด้วยกันย์มังกรพฤษภ แล้วเดี๋ยวนะทำสแตมป์เอาไว้ให้นะคะ ก็ไปกดดูตรงเขียนว่าเพิ่มเติมใต้คลิปน่ะ เข้าไปดูว่าของเราเนี่ยอยู่ช่วงเวลาไหน แล้วก็กดเข้าไปฟังตามช่วงเวลานั้นนะคะ ทีนี้เราเริ่มต้นที่ชาวราศีกันก่อนเป็นอันดับแรก วันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ย ดาวที่คุณจะย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีกุม จะอยู่ที่ราศีกุมจนถึงวันที่ 14 มีนาคม ทีนี้พอมาอยู่ในเรือน ราศีกุมแล้วเนี่ย อาทิตย์คุณได้ตำแหน่งเป็นประเกษตร ประเกษตรในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าปุปุปะปะ ก็มองว่าดาวอาทิตย์ตรงเนี้ย ความสมบูรณ์เนี่ยไม่เต็มที่ ไม่ถึง 100% เต็ม ทีนี้เราก็มาดูว่าดาวอาทิตย์ของคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์ของคุณเป็นเรื่องของ วินาศมาอยู่ในอริ ให้มองไว้สองมุมก่อนนะ ในการ มุมบวกเนี่ยเรามองว่า ในการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวคุณเอง หรือคนใกล้ตัวคุณ คนใกล้ตัวเนี่ยก็รวมหมดนะ เรื่องของเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน รวมถึงการ connection ต่างๆก็ได้ ที่คุณจะต้องไปติดต่อประสานงาน มองตรงนี้ว่าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ย ถ้าบางคนน่ะ คุณก็เขาเรียกว่า อย่าใจร้อน ให้ใจเย็นๆ เพราะประเนี่ยเป็นประปุ๊บเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเดิมอะ ถ้าเต็ม 100% นะถ้ามีความสมบูรณ์เนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจะเป็น ดวงดาวที่ เกี่ยวกับความใจร้อนหนึ่งแหละ แต่เรื่องความเชื่อมั่นตัวเองแบบสูงมาก คือเป็นคนที่อัตราตัวตนน่ะมันสูง และจะไม่ความคิดเห็นของใครเลย คือตรงเนี้ยถ้าเราลดตรงนี้ได้เป็นประปุ๊บ เราเอามีแบบพอประมาณก็คือใจเย็นแล้วก็ ความเชื่อมั่นตัวเองก็อย่ามากไปอย่าน้อยไป คนใกล้ตัวเขา พูดเรื่องอะไรเนี่ยเราก็รับฟังเขาแล้วก็เอามาดู มา ผสมกับความคิดของคุณเนี่ย นะคิดว่าในเรื่องของคนใกล้ตัวคุณเองเนี่ยปัญหาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะ แต่ถ้ามองรวมๆปุ๊บ อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ วินาศไงคะ วินาศก็คือคนใกล้ตัวเรา อาจจะเป็นใครก็ได้ เพื่อนบ้านก็ได้ อาจจะสร้างปัญหาคุณเองก็ได้ สร้างปัญหาเรื่องของอะไร ของแต่ละคนก็ต้องไปดูที่หน้างานนะ รวมถึงบางทีเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่จะสร้างปัญหาให้คุณ แต่นะไม่รู้ว่า ปัญหาของแต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องอะไร นะคะ หรือ เขาบอกงี้ ถ้ามีของหายให้ถามคนใกล้ตัวก่อน ช่วงนี้ถ้าดาวอาทิตย์อยู่เนี่ย ถ้าของในบ้านหายไปคุณก็ลองถามคนใกล้ตัวคุณเองคุณมีคนใช้ไหมคุณอาจจะวางของตรงนี้ไว้ แล้วคนใช้คุณอาจจะไปเก็บตรงไหนแล้วลืมบอกคุณก็ได้ลองถามเขาก่อน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ค่ะ ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน เลือดหัวใจ แต่ทุกอย่างเนี่ย จะเป็นมากเป็นน้อยหรือสร้างปัญหาให้คุณมากน้อยเพียงไรของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จะอยู่ที่ ดาวอาทิตย์ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีกว่าของคุณได้ตำแหน่งอะไรกัน อันนี้ก็ต้องไปประกอบนะ คือพูดง่ายๆว่าผลดี มากน้อย แตกต่างกันไป แล้วก็ผลเสียมากน้อยก็แตกต่างกันไป เพราะอย่าลืมนะว่าชาวราศีกันแต่ละท่านเนี่ย สังคมแต่ละคนสังคมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแตกต่างกัน เช่น บางคน ถ้าอยู่ในเขาเรียกสังคมคนรวย มันก็จะเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่งใช่ไหม สังคมฐานะปานกลาง มันก็จะเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่ง แล้วก็สังคมที่คนหาเช้ากินค่ำ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถึงบอกว่าทุกอย่างอะลองไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานดูว่ามันเป็นเรื่องอะไร ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ขอให้ ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนกัน แล้วก็ มีอะไร ก็ให้ฟัง ความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะ คิดว่าปัญหาต่างๆทุกคนยังสามารถแก้ไขกันได้นะ คือ ใครพูดอะไรเนี่ยให้เราฟังกันไว้ อย่าเพิ่งไป โต้ตอบใดๆเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นความคิดเห็นที่คุณไม่ชอบคุณก็เงียบไปก่อน ก็ฟังเขาแล้วก็ดูกันไปว่า เราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างอะไร แก้ปัญหากันยังไง ค่อยๆ คือพูดง่ายๆว่าให้ใจเย็นๆ ให้ตั้งสติกันให้ดีๆเนี่ย ยังไงนะมองว่าทุกคนยังสามารถแก้ปัญหาให้ได้ แต่บางทีบางคนอาจจะมีการก็ได้ปัญหา มันอาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ของแต่ละคนนะ ก็ต้องดูกันไปดูดีๆนะคะ ใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาหน่อยละกัน อันนี้คือสำหรับชาวราศีกันนะคะ ราศีต่อไปก็เป็นของชาวราศีมังกรนะ ทีนี้ลงที่ชาวราศีมังกรบ้างเห็นไหมคะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวที่คุณจะย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีกุมอยู่ที่ราศีกุมจนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2018 ทีนี้พอมาอยู่ราศีกุมเนี่ยดาวที่คุณได้ตำแหน่งประเกษตรประเกษตรในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าปุปุปะปะ คือถ้าว่าดาวที่ดวงเนี่ยไม่สมบูรณ์ไม่เต็ม 100% เราก็มาดูว่าของชาวราศีมังกรเนี่ยดาวที่คุณเป็นดาวเจ้าเรือนไหน ดาวที่คุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ อยู่ในเรือนกดุมภะ เรามองในมุมบวกก่อนนะมรณะกดุมภะเนี่ยนะบางว่า บางคนเนี่ย อาจจะมี บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับเงินของคุณเกิดในรูปแบบไหนล่ะบางคนอาจจะมี ได้เงินอะไรจากคนอื่นไหม หรือได้ในรูปแบบของมรดกแต่เป็นเงินสดก็ได้หรือบางคนเนี่ย อาจจะได้จากการทวงหนี้ แต่ทวงเนี่ยอาจจะได้มาพอประมาณก็ได้ หรือใครที่ทำธุรกิจต่างประเทศหรือทำงานในต่างประเทศเองเนี่ยแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย ธุรกิจงานประกัน งานรับเหมาต่างๆน่ะ นะคิดว่า อาจจะ สิ่ง ผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ย อาจจะได้มาพอประมาณก็ได้นะคะหรือ อาจจะได้มากน้อยเนี่ยแตกต่างกันไปเพราะว่าอะไรอ่ะ แต่ละธุรกิจของแต่ละคนน่ะมันก็ต้องดูว่าที่คุณไปลงทุนน่ะ มันเกี่ยวกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราตอนนี้ไหมว่ามันมีขึ้นลงกันยังหรือเปล่า หรือมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรอีกไหมก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บเนี่ยมรณะกดุมภะเนี่ยมรณะก็หมายถึงเรื่องอะไร เขาเรียกว่า ปัญหาอุปสรรคก็ได้ หรือโรคภัยก็ได้เกิดจากใคร เกิดจากบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นกับเงินของคุณเองเกิดขึ้นแบบไหนล่ะ บางที อาจจะมีคนมายืมเงินคุณก็ได้ หรือ มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรา เสียเงิน ในเรื่องการรักษาพยาบาลก็ได้หรือ ทำเงินของเราหายก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่าในบริบทของแต่คนเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไร แต่เพียงแต่ว่า ถ้าดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะมันอาจจะมีเหตุบุคคลอื่น หรือดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ได้ อาจจะมายืมเงินคุณยืมเงินคุณไปลงทุนอะไรก็ได้ ของแต่ละคนนะคะ อันนี้คือบอกได้ก็ตรงนี้เนาะ แต่ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานว่าคุณจะให้เขายืมหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวคุณเอง หรือตัวคุณเองเนี่ย ไปไหนอ่ะ ทำเงินหายหรือไม่เห็นไหม แล้วคุณจะได้เงินคืนหรือเปล่า บางทีพูดง่ายๆบางคนน่ะได้เงินคืน ไปทำเงินหล่นที่อื่นเนี่ย อาจจะได้เงินคืนก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง แต่เพียงให้ระมัดระวังว่าพอดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ช่วงที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมเนี่ย เราก็ระมัดระวังเรื่องการเงินหน่อย หรือใครมาอะไรคนอื่นอะไรเงี้ย เราระมัดระวังเนี่ยนะคิดว่าไอ้สิ่งที่มันจะเสียหายเนี่ย มันอาจจะเสียหายน้อยลงไปก็ได้นะคะ ก็ให้ดูของแต่ละคนแหละ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้สำหรับชาวราศีมังกรก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวชาวราศีไปเป็นของชาวราศีพฤษภนะ ทีนี้มีของมาดูที่ของชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ย ดาวที่จะย้ายจากราศีมังกรมาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ย อยู่จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2018 ได้ตำแหน่งประ เกษตรในทางโหราศาสตร์ ประเกษตรก็คือ ดาวที่ตรงเนี้ยเขาเรียกปุปุปะปะ แสดงว่าดาวที่ตรงเนี้ย ความโดดเด่นเนี่ยน้อย นะก็ได้บอกว่าอย่างนี้ บางคนเนี่ย เป็นดาวเจริญพันธุอยู่เรือนกัมมะ บางคนน่ะอาจจะได้ญาติพี่น้องมาช่วยเหลือในเรื่องการงานคุณเอง ได้พอประมาณ หนึ่งแล้วนะ หรือคุณมีที่ดิน คุณอาจจะเอาที่ดินมาทำอะไรธุรกิจเกิดขึ้นก็ได้ มาให้คนเช่าก็ได้ มี บ้าน คุณก็อาจจะเอาบ้านคุณมาใช้ในเรื่องของการงาน อาจจะมาทำในเรื่องการงานล่ะ บางคนอาจจะมีการช่วงนี้มี work from home อีกไหม หรือบางคน ก็อาจจะ ใช้บ้านเป็นที่ขายของก็ได้ หรือบางคนมีรถ คุณก็อาจจะรถใช้เป็นที่ขายของได้เหมือนกัน ใช้ทำงานได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่าบริบทของแต่ละคนมันเกี่ยวแบบไหน แต่เพียงว่าเป็นปะเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะทำได้พอประมาณไหม อาจจะทำได้แค่ สมมุติอย่าง work from home อาจจะทำอยู่แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า คือไม่ได้ทำเต็มที่อย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ย อาจจะ อยาก มีรถอยากไปเปิดท้ายขายของ คุณอาจจะไปขายของอะ ได้พอประมาณก็ได้ หรือบางคนอาจจะไปลองทำดูก่อนว่าเป็นยังไงก็ได้ เพียงอาจจะลองสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือไปทำลักษณะว่า เสาร์แค่แบบเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าของแต่ละคนก็ต้องไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะนี่เป็นการแค่ยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วทีนี้บางคนเนี่ยนะ บางที คุณอาจจะมีคุณแม่คุณเองหรือญาติพี่น้องเนี่ยฝากงานให้คุณทำแต่คุณอาจจะไม่ชอบงานนี้ก็ได้ แต่บางทีก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะคือให้ทำกันไปก่อนอย่างเงี้ยมีงานอะไรเนี่ยให้ทำไปก่อน ไม่ต้องปฏิเสธ อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์นะคะก็ทำกันไปหรือบางคนเนี่ยได้งานที่ไม่ไกลจากบ้านตัวเองอย่างเช่นบางคนว่างงานก็อาจจะไปการไปสมัคร อย่างปิดเทอมเนี่ยเด็กๆเนี่ยปิดเทอมเนี่ย ไปสมัครงานทำพาร์ทไทม์แบบพวกเซเว่นอย่างเงี้ยเห็นไหมก็อาจจะแค่ชั่วคราวเท่านี้คือไม่ได้ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ว่ากันไป หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เป็นคนที่มีความจริงจังกับเรื่องการงานมากคือทำงานกับบริษัทเนี่ย คือเป็นลูกน้องเขาอะทำงานกับบริษัทหนึ่งแล้วกับเสมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทเลย และมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย มีความเครียดเกิดขึ้นหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าอะไรอะ ดาวอาทิตย์อะเป็นประอย่างเงี้ยให้ระวังเรื่องของสายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจ ความเครียดก็ได้ ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะว่าคุณทำงานอย่างไรกันเนาะแต่ทีนี้นะมองว่าอย่างนี้ บางทีอะ งานอะเราเป็นคนจริงจังกับงานอะมันดี แต่ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยหรือบางคนเนี่ยนะคิดว่า อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องคุณมาวุ่นวายเรื่องการงานของคุณเองก็ได้เหมือนกัน จะวุ่นวายยังไงก็ต้องไปดูหน้างานของทุกคนนะคะ ก็สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้นะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ